ติดตามกันยาวๆนะครับนี่ผมคลิปสวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนะครับวันนี้ป้าเขียวมาแนะนำ2เมนูแล้วครับเมนูแรกยากไปละ เมนูนี่เมนูคือ เมนูอย่างครับป้าเขียวครับ
เขาว่าน้ำพริกไก่อีว่าเจ้า
น้ำพริกไก่ครับมีน้ำพริกหมูน้ำพริกหมูโอโลนะครับเนาะนี่เขาจะจิ้นไก่ครับ
เจ้า นี่ใจจิ้นไก่
จะจิ้นไก่ นี่เขาใช้ขาไก่เขามีขาไก่นะครับนี่
เจ้า ใส่พริกแต่ว่าใส่พริกหนุ่มนะเจ้า
ขาไก่ ใส่พริกหนุ่มนะครับเนาะ นี่เขา แกะจิ้นเอากระจิ้นนะครับเนาะ
เจ้าเอากระจิ้นมานี่
จีนเราจีนไม่ใช่อะไรครับ
เอามาลาบเจ้า
อ๋อเอามาลาบ
เจ้า
เดี๋ยวติดตามกันไปนะครับเนาะ
ลาบเหมือนกับจิ้นหมูนะเจ้า
ครับลาบมันจิ้นหมูอะเครื่องไม่อย่างพ่อง
จิ้นไก่กันเนี่ยอร่อยนะเจ้า
ลองไก่พ่องนะครับเนาะแปลกๆใหม่ๆพ่องครับ
เจ้า คนเคยกินกับจิ้นหมูเนาะ
เดี๋ยวติดตามกันไปยาวๆนะครับเดี๋ยวพอเครื่องปรุงของทำก
นี่เขา
แจ้ง
ำครับนี่ครับเครื่องปรุงน้ำพริก
อันนี้เขาจะเอาใส่
มีอย่างพ่องครับตา ใส่
น้ำพริกไก่เนาะ
น้ำพริกไก่นะครับเนาะ
น้ำพริกไก่เขาจะมีพริกดิบพริก
พริกหนุ่ม
หนุ่มพริกดิบ เนี่ยเขาจะไปจี
อ๋อนี่ไปจีนะครับ
อันนี้ก็เขาก็จะจีหอมขาว
หอมขาว
ก็จีหอมแดงเขาจะมาบด
เอามาโมกเอามาตำนะครับเนาะ
เขาจะมาตำกับไอ้ เอามาบดไอ้ตำกับ
นี่ครับ
กินไก่ลาบ
เครื่องน้ำพริกจีนเครื่องน้ำพริกจีนไก่มีหมูเอี้ยครับ
พริกกินไก่
พริกหนุ่มหอมแดงหอมขาวหมูนี่เดี๋ยวเอาไปปิ้งเอาไปมกนะครับเดี๋ยวติดตามตอนเสร็จนะครับ
เจ้าจีบดนะเนาะ
ครับนี่ปลาเขียวเริ่มลาบไก่แล้วครับ
ไก่เขาต้อง
ไก่เขา ต้องเอาไปลาบก่อนนะครับลาบก่อนต้มเนาะ
ผักลาบไอ้เนาะมันแล้วกันเนาะ
ลาบมันเหนียวก้ามครับ
เหมือนกับจิ้นหมูอ่ะ
ลาบเอาไปยะเหมือนน้ำพริกโอโลเฮานะครับพริกหมูน้ำพริกจิ้นหมูเฮาน้ำพริกป่านะครับ แต่เฮาใจไก่ ลองแปลกๆใหม่ๆของครับมีหลายรสชาติหมูมีละยะ
ลาบมันละเอียด
มันป่าก็ยะมันนะครับ หัวนี่ร้องไก่ครับ ยะหลายๆแบบหลายๆแนวครับ พลิกแพลงไปเรื่อยๆครับอาหารการกินนี่บะหมี่ตีสุดนะครับ อยู่ที่คนว่าเขาจะพลิกแพลงได้ขนาดไหนครับนี่เขาลองน้ำพริกไก่ กินไก่เดี๋ยวติดตามตอนลาบไปก้ามครับไก่เสร็จเดี๋ยวเรามาดูผมก้ามครับ นี่ครับของวันนี้เดี๋ยวเรามาไฟครับรอไฟติดสกาม เดี๋ยวเอาหอมขาวหอมแดงมาจีเอาพริกมาจีนะครับ ไอ้บุญกับมักนะครับตำส้มเนี่ยนะ ไม่ได้กินยังไงน้องมารับครับวังเนี่ย รสเด็ดนี่ตำมาหม้อนะครับไอ้เนอะตำมาจิ้มมันเนอะ ขาดไปได้ครับตำส้มเนี่ย ครับปลาเขียวปลาลาดปกปกปกนะครับ เอานะครับเอาพริกหนุ่มมาจีนะครับ เอาจีพริกหนุ่ม ซุปกามครับ พริกหนุ่มเสร็จก็มี หอมขาวหอมแดงครับ ตาเสือกำลังนั่งจีหอมมือครับนี่ อันนี้ก็หนัวกับก๋วยเตี๋ยวนี่ครับมักแตะไอ้บุญกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ เอานี่ครับนี่ เอาต้มหนอครับหนอสด ครับแบบ มะเขือพวงครับเอาไว้กับ น้ำพริก ไก่นะครับเนี่ยติดตามกันนะครับไก่สุกแล้วครับอ้าวพริกหนุ่มนี่เขาจีเซ็ตนะครับจีสุกละ เอามาใส่ถุงพลาสติกไว้ครับ ใส่ถุงพลาสติกปิดไว้สักกามมันแกะง่ายครับ
สูตรตาเสือไหนนะ พริกจีใส่ถุง
ใส่ถุงไว้สักกามนะครับสุก
ไม่เกี่ยวแดงหรอก
เสียบหอมแดงนะครับ เขาจีหอมแดงครับนี่เขาไม่ได้มกเขาจีเอา เสียบไม้จีฮะ อ๋อเขาได้ไก่มาแล้วครับ จีหอมแดงครับนี่ ติดตามกันไปยาวๆนะครับ เอาแล้วครับนี่ หน่อก็บักแขว้งผมสุกแล้วครับ
ตั้งออกเลยอันนี้น้ำตั้ง นี่ค่ะ
เดี๋ยวตักไป พักไว้ก้ามือมันเย็นนะครับ ครับ ไก่ใกล้เหลือง
นี่ก็ถ่ายทอดกัน
ลาบไปแล้วเขายังลาบจีนนะครับเนอะ ตีนละเอียดละเอียด
มันจะได้ตีแล้วเนอะเจ้า
ถ่ายอยู่ก็ช่อง
ตี
มันก็ได้ตีแล้ว
กูนั่น
อ้าวครับเสิร์ฟมาตักแล้วครับ หนอหวานบักแขว้งครับ หรือมะเขือพวงครับ
เอาไม่สดๆเลยครับ
ไม่สดๆเก็บจากเก้าตะเกียครับตัดมาไอ้พูนผมก็ไปตัดมาครับ
เมื่อกี้ผมได้ไปถ่ายตัด
ตักพักไว้ให้มันเย็นสักก้ามครับ เอาไปกับน้ำพริกไก่เฮานะครับ
เขือพวง
เอานะครับนี่หอมแดงกับซุกแล้วครับ เดี๋ยวเขามาแกะ หอมแดง รอนะครับ หอมแดงกับพริกหนุ่มนี่เขาเตรียมไว้นะครับ ครับนี่ตากระตั้งกระทะไว้แล้วครับ รอน้ำเดือดครับเดี๋ยวเอาไก่มาใส่เอาไก่มาล้วนใส่น้ำมาให้บดีนะครับต้องใส่นักเนอะ ใส่น้ำสักกึ่งขวดนะครับจับ รอมันเดือดเอาไก่มาลงนะครับ ครับนี่
ถ้าเป็นผมกับไม้โยมน้ำแบบนี้นะ
ไฟเขียว แกะหอมแกะพริก
เขาเซิร์ฟได้เหรออยู่
แก้หอมแก้พริกนะ
หนุ่ม หอมไก่หอมขาวหอมมกนะครับเนาะ
หอมขาวบะมกก็ได้เจ้า
อ๋อหอมขาวเขาจะดิบเลยนะครับเนาะ
ก็ตามกัวนะ
เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปพอนะคุณนะครับน้ำเดือดบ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 ดรับ
ได้เลยอ่ะ
น้ำเดือดให้น้ำเดือดเอากระดูกนี่ลงใส่ให้ก่อนนะ
เลยนะ ก็เขียวว่าน้ำเดือดเอากระดูกใส่ก่อนเอาน้ำซุปก่อนนะครับ
ได้กระดูกมันนะเขาจะเอาทิ้งกับสะได้มันเนาะ
ครับผม เอานะครับนี่ กระดูกไก่ที่เขาแจะออกนะครับจะขว้างก็เสียดายครับเอาแป้งน้ำซุปก่อน คือน้ำซุปไก่ออกก่อนสักน้อยนะครับ แล้วก็ตักออกแล้วก็เอาไก่ใส่ครับ
ทำเองผัดเอง
ทำน้ำซุปก่อน แล้วมันเดือดทำสักกำกระดูกไก่อย่างซุกหมดแล้วเขาก็ตักออกครับ ได้น้ำซุปแล้วเดี๋ยวเขาเอาเนื้อไก่ที่เขาลาบไว้เอามาลงกันนะครับ
เจ๊ไทยนี่นะ
เอานะครับนี่น้ำเดือดแล้วครับน้ำซุปเขาได้ละ
น้ำเดือดเราจะเอาไก่เข้าใส่แล้วนะเจ้า
ไก่เขาใส่
กระดูกเอาไว้ให้คาก่อน เอาไก่เข้าใส่ก่อน
ไก่นี่เขาล้วนให้มันแหลวเลยก็ครับหรือว่าเป็นก้อนนั้น
มันจะเป็นก้อนนี้ก็ได้เจ้ามันแล้วก็มันเป็นหยัง
เขาไปตำอยู่เนาะ
เอาตักเอาเจ้า
ครับ
หนังหัววะ
ถ้าผมมันสูนก็กระดูกบ่ได้เขาเลยเอาเป็นแผ่นเข้าใส่นะ
เดี๋ยวรอ ครับ
เดี๋ยวเขาก็พื้นขึ้นมา มันก็จะเป็นก้อนติดกัน
เดี๋ยวรอไก่สุกกำนะครับนำมาติดตามมันกำ
เจ้าไก่สุกกามเจ้า
เอานะครับพริกหนุ่มเขาก็แกะแล้วและหอมแดงเขาก็แกะแล้วแล้วครับรอหอมขาวเดี๋ยวรอเขารอไก่สุกกำไก่นี่เขาต้มไว้
เจ๊ไทยนั่งไทยถอดต้น
เดี๋ยวเขามาตำน้ำพริกกำนะครับติดตามกันไปยาวๆครับ นี่ครับตะเสิร์ตกับจีนไก่ละเดี๋ยวจะมาสุกว่ะถึงสองภาคว่ะ
พื้นละ
กลับแล้ว
สีกันเนาะ
พื้นละ
ฟื้นแล้วครับ
ฮะ
สีกันเนาะ
ฟื้นละ
มาที่เราที่สั่งนะ
เดี๋ยวรอมันสุกเขาตักไปตำกัน
พื้นละ
ยังน้ำพริก นะครับไก่จะสุกแล้วครับมันสุกไว้หมูนี่ครับ
คนเหมือนแต่ไหนนะ
แย่เนาะ
นะครับไก่เขาสุกแล้วครับตาเสิร์ตจะตักแล้วครับ
เออแต่ก่อนก็เหี่ยวเขาได้เป็นร้อยร้อยสองร้อยไปปุ่นจอปอกปูนะ
ตักไปตำน้ำพริกละ
ไทยซ่อนนั่น
ซ่อนอย่างงมเอากะ
มันเนาะ
มันจะเข้า
ตักไปหมดนะครับนะถึงไก่กระดูกน้ำซุป
มัน
เดี๋ยวไทย
เขาเอาครับ
สมัยป้าจันนั่นแหละจันแฝ
เออเดี๋ยวเอา
เอาที่หลังนะครับเดี๋ยวเอาไปตำก้อนนะครับเนาะ
ที่ขายส้มแฝเมื่อนะ
เอาก่อนนะแม่
เอานะครับอันนี้ป้าเขียวจะตำแล้วครับตำน้ำพริกละ
หมดปะทก มาถูนี่ลูกเจ้าแล้วซะ
หูโยยกี่
นี่เขาใส่เกลือครับ
ใส่เกลือ
เกลือ1ช้อน
เจ้าใส่หนึ่งจ้อนกันเดี๋ยวถ้ามันจางเขาก็เติม
1 ช้อนก่อน
โขกกัน แล้วก็ใส่หอมขาวเนาะเจ้าเนาะ
ขาวนะครับเนาะใส่กระเทียม
หอมขาวที่เขาเตรียมไว้แล้ว
ถ้าเจอกันมีมือบักคองเอา
นี่เขาบัดต้องจีก็ได้เนาะบัดต้องเผาให้ก็ได้เนาะ
ตามพิษ
ครับ
หอมนี่นะ
ยาย
หอมขาวนะ
ข้าเจอสักแก้วดีกัน
บัดต้องเผา
เอาก่อน
ค่ะ โอ้เฮ้ยต้องโขกให้มันเละๆก่อน
เดินเข้าไปบอก
จีก็ได้ลูก
ปาดอะตา
จีก็ได้ แล้วเขาก็ ไปด้วยหอมอันนี้นะหอมจี
ตา
หอมแดงที่เขาเตรียมไว้เนาะ
หอมขาวนะครับเนาะหอมขาวหอมแดงอันนี้หอมแดงนี่เขา
เอามีดแดงกันไหน
หอมแดงที่เขาจีไว้เนาะ
ทำไว้นะครับ
ว่าอันมาท่านะ
จีไว้ตะกี้เนาะ
เจ้า
มาตำกับหอมขาวครับ
ตัดไว้ก่อน โอ้
มันจูนยังไงนี่
โอ้ย กระเด็นออกหมดเลย
เราอยู่เป็นพอหู
มาแล้วชนะทิพย์มาแล้วชนะทิพย์มาแล้ว
พอ
ชีวิตออกก็ได้ปูไอ้เอ็ก
แล้วก็ลงไปตัว
ครับพริกหนุ่มนะครับพริกหนุ่มนี่เขาจีไว้นะครับเนาะ
พริกหนุ่มที่เขา จีไว้เนาะเจ้าเนาะ
ครับ
แล้วก็ลงไปเลย
ครับ
แล้วก็โขกให้มันเล็กๆหน่อย นี่เจ้า
โอ้
เจ้าโขลกให้มันเหลวๆกัน
หอมขาวหอมแดงพริกหนุ่มที่เขาจีไว้เหมือนนั้นนะ
เจ้า
ตำให้เลือกเซตเนี่ยเขาเอาไก่มาใส่หอมกำ
ลงไปด้วย ผงนัวอีไหนดีพูดว่าเจ้าว่าผงชูรสผงผงนัวเนี่ย
ผงนัว ผงนัวผงชูรสผงนัวผงหรือผงล้มรสครับตั้งแต่จันห้องผงล้มรส
เจ้าผงล้มรส แต่บัจใจว่าอันอย่างก็ ได้นะบัจใจว่ารสดีนะเจ้า ผงชูรส
ผงรส นี่เขา
แต่ก็รับตาให้ก่อนนะเจ้ากว่าจะตำนี่นะ
ตำน้ำพริกไก่
เอาคนนอกมาเล่น
กลัวมันกระเด็นนะหน้ามันหนัก
มันกระเด็นเข้าตานะต้องรับตาก่อนนะ
ก็เขียวกลัวขนาดครับนี่นะกลัว
ฝรั่งมาเล่น
ต้องรับตาอีกกันนะ
ขนาดกลัวพริกกระเด็นเข้าตา
สโมสรเขาเนาะ
มาดูกันครับนะครับตำพริกเลือกกำเดี๋ยวมาตำใส่ไก่มันกำนะครับ
เรียนไทย
ก็เลยได้ใจเฮ้อเนอะบอกเลย
ครับผมตอนนี้ครับเริ่มใส่ไก่แล้วครับน้ำพริกเลือกหมดแล้วครับตอนนี้ใส่ไก่แล้วครับ
ใส่ไก่แล้วนะเจ้านี่ โอ้กระดูกกระดูก กระดูกเอาให้ก่อน
เออดำเนินรายการต่อนะผมเนอะ
กันมากินข้าวกัน
เกี่ยว เกี่ยวพี่นะ
กินข้าวกัน
บ่มาบ่เอาเต็มตีดู
มามาแบบเต็มที่
น้ำละ 1-0
แน่เด้อใส่ไก่แล้วนะเจ้า
เอาแล้วครับนี่ ใส่ไก่แล้วครับตอนนี้ใส่ไก่ละ
บดแล้วนะ
ได้ยิน
ตำแล้วครับตอนนี้
จะพริกไก่
เอาบ่มาบ่เอาเต็มตีดู
นี่ครับ
ไอ้ ประตูทั้ง
เดี๋ยวไอ้เข้ามาใจ
สน้อยเนาะ
เข้าเว้นตัวเอามาครับ
จะถูกชูดบ่ถูกชูดบ่พูดเด้อ
หัวสูตรไข่สูตรไข่หัว
นี่ตะวัน
เมืองท้องเท่าไหร่
สูตรหมัวแล้วนะ
มันหลอกคน เออ 1-0
โมงอะ มันจมตะคายนี่สมน้ำหน้ามันเต็มปล่อยมัน
ตำเครื่องทุกอย่างขึ้นนัวเลยครับเอาจน
เอาจนมันเข้ากันเลยเจ้า
เข้ากันเลยนะครับนี่นะ
ใส่พริกต้มพริกมันเข้ากับพริกเลย
ปากบะมีปากไปไหนนี่ปาก
เจ้านี่มั้ง
ได้
มันมาจางแล้วกันเขาได้เป็นคนอีสานเนี่ยเนาะ
ทีมชาติไทย
ที่บนตำคนไรเอะเอะ
ได้พลังเสริมน้อย
เอะ กำลังได้ซ่อคนอีสานเหกัน
มีครับ
ชนะนี่นะ
ใครไปจะเป็นซ่อเมียคนอีสานไหมนี่
เนาะเนี่ยตำแล้วกับคนก็
ได้ครับเมียผมเป็นคนไต้เหรอ
เอียเอีย
แฟนผมเป็นคนไต้เหรอไปได้อะไรนี่นะ
ดูรับหนึ่งของสายเนี่ยนะ
ตำคนก็เอาปากเอาจ้อนเขาเคลียร์เอะมันมาขย่างอ่ะ
โอ้ครับหนัวนะครับเหมาะอะไรนี่นะ เดี๋ยวเขาตำเซตเขาจะใส่น้ำซุปตัวนี้ครับนี่น้ำซุปใส่
สนิม
เหมือนน้ำพริกจีนเขานะครับแต่นี่ใจไก่ครับสูตรใหม่
เอาแล้วเนาะเจ้าเนาะ
เปลี่ยนประตูเลยเปลี่ยนเลย
นั่นแหละครับเข้าเครื่องเข้าพริกเข้าเกลือละ
น้ำพริกสนิมที่ขอท้ายเนาะ
เข้ากันละ อุ้ย
ครับนี่แล้วแล้วครับนี่
ที่เขา
จะตักใส่ถ้วยแล้วครับ
เอาไปถ้วยนี่เนาะ
ครับนี่
มันก็เหมือนกันพริกหมูพริกเนี่ย
หมูเนี่ยอันนี้มันเดี๋ยวก่อน
น้ำพริกเนาะ
น้ำพริก
พริก เดี๋ยวเขาแฟนครับจะมาเซยมา น้ำพริกไอ้อย่างเอามาลาบก่อนมาครับ
หลับไปกินได้ยัง
ถ้ามันลาบ
ไม่ลาบไปกินได้เอาหมูมานั่งตำกันมันได้ไปเป็นลูกจิ้นเฮียกันมั้ยเนาะนี่ครับ
ใช่ นี่เขาก็ล้างน้ำโคกเขาใส่อีเนาะเจ้าเนาะ ทำเสร็จน้ำโคกมันล้ำนะ
ล้างครก ครับ ล้ำอยู่ที่น้ำลำโคกนี่ครับล้ำบัดล้ำนะ
น้ำหน้าเนี่ยหน้าโคกเนี่ย ล้ำก็อยู่ที่นี่เด้อ
สองทูสอง ไอ้นั่นบัไทยกะสองเสาสี่
ครับล้าง
บัไทยซะสอง
เอาเสร็จเอามาใส่ในนี้ครับนี่
มันน่าจะไทยเนาะ
จีนเขา
เดี๋ยวก่อน
ไทยไปหอมมาแล้วเนี่ย
ต้นหอมผักชีนะครับเนาะ
มีดเป็นไปไหนนั่นกี้
สอง44กับบัไทย
เอานะครับนี่ใส่แล้ว
เนาะ
ไทยบนกัน
ครับ
หอมป้อมผักชีเจ้า
ต้นหอมผักชี
ใส่ป่นลงมาเลย
นี่ไม่นะ
ก็หาอย่าง
ใส่ป่นลงไปเลยนะเจ้า
หาระเบิด
พี่กูโฟยูนะโฟยูนะ
นะครับ เอามาติดตามตอนจิ้มครับนะตอนนี้เสร็จแล้วครับ
มันก็
กันเด้อ
เอาน้ำซุปใส่ในถ้วยไว้นะครับนี่ก้นเข้ากันนะครับ ช่วงคลุกแล้วคลุกเข้า
เออบอกเอาน้ำปุ่นเนี่ยติดต้มกาแฟมันมาใส่เยอะนี่น้อยเดียวมาได้สักอมมาได้
เดี๋ยว
พี่ก็รับเร็วเนี่ย
เอานะครับนี่ ไอ้บุญจะมาจิ้มแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจะเข้าไว้ที่หลัง
เดี๋ยวเอาเห็นหน่อย
เดี๋ยวเอามือจิ้มตาเลยดู
มาครับไอ้มา
เข้าไว้ที่หลัง
เล่นตัวนะครับ อย่าฆ่าเจื้อไอ้อย่าฆ่าเจื้อ
จ้ะน้ำพริกกินกับยาฆ่าเชื้ออ่ะ
อร่อยมาก
พริกจีนเนี่ยไอ้จีนร้อนๆนะมันจะมีพักมีไหมน่ะ
มันเจ็บว่าพริกรู้ มันต้องเชื่อพอจะเข้าเพื่อ กับเนื้อไปเจออาหารต้ม
น้ำพริกต้องมีพักอ่ะ
เนี่ยมีผักตัวเนอร์
มันต้องมีพัก
ครับ
เดี๋ยวฆ่าเชื้อก่อน
พริกก
นี่หน่อไม้
เนาะ
ับนอกับมะแขวงอยู่อะ
ฆ่าเชื้อก่อน
เดี๋ยวพวง
มะเขือพวง
กับอย่าง
มะเขือพวง
ครับหนึ่งนี่ นิดหน่อย
ของในบ้านเฮานี่หาง่ายเนาะ ออกกันหมด
ค่ะแบบมีต้นจีนไอ้เนี่ย
นี่หมอ ผ่าน
อ๋อผ่านแล้วครับ
เนาะ
โปรดจริงๆอ่ะอ้วของโปรด
เอานะครับนี่ ตาเสิร์ชมาจิ้มแล้วครับ
สองนะ
น้ำพริกไก่ครับนี่
เจ๊อะ
จีนน้ำพริกเนาะ
ลูกแรกอะ
น้ำพริก
ผมมือบะแดงเนี่ยวันนี้นะ
ลูกแรก
นี่เหมือนแดงครับน้ำพริกไก่ต้ม
ต้องเอายาฆ่าเชื้อจากเอานอให้ก่อน <laughs> ของโปรด
ครับนี่ ใส่เสื้อลายดอมกันยังมดปีใหม่นะครับแบบสิ้น
นี่จะหาไหม
ของโปรดของโปรดอย่า
เดือนเตอะ ของโปรดประโยชน์เยอะครับ
มีของหล่อนแดงลึง
ในบ้านเขา วันนั้นพอบุรีรัมย์พยายามให้กันมีแต่สีส้ม
โอ้เหมาะ นอกับนอไม่สดนะครับเนาะ
สีส้มอยู่ไหน
ไม่สด
เสื้อสีส้มเต็ม
นึกกินไก่น้ำมันลาบ
เจ๊หาย เจ๊หายเลย
มะเขือพวงก็ชะลอความแก่ให้น้อยนะ
ยังหายนี่วันนั้น
โอ้ผ่าน
เจ้า
ผ่านครับเดี๋ยวขนยะนะครับเนี่ยป้าเขียวครับ
หาย
ป้าเขียวต้องจิ้มกันครับ
วันนั้นทำศูนย์นะ
เออสุดยอดสุดยอด
ถ้าขนยะบะจิ้มนี่เขาจะว่าจะเบื่อใส่กันนะ
ไม่ว่าเวลาในศูนย์กันนวด
อืมเหมาะ อืม
คนเนี้ยบัดจิ้มเนี่ย
ไอ้บุญครับไอ้บุญขอยาฆ่าเชื้อหน่อยไอ้บุญ
โอเคเอาคนเดียวก็ได้ อือว่ะ นี่มันก็น่าถ้าบอกกินเขาก็ใส่ยาอย่างเงี้ย
ใส่ยาเบื่อให้เขาทำมันเนาะ
ยาเสน่ห์ก็ว่ายาฆ่าหมูนะ
หันมาละออนไทยอายุ21นะ ขี่รถเนี้ย ตะโกนให้เรา กำคอแฮนด์วิ่งรถอยู่นี่ ตะโกนนี่ สุดยอดอ่ะ เอานั่นดังขนาดนักเลยนี่
เดี๋ยวกัน กับหน่อต้มไม่สดเนาะ
รถกระตุ้น
เออมัน
หน่อในบ้านนี่เนาะ
โดนเบียดนี่นะเงีย
ตอนนี้บ้านเราเนี่ยเขาปลูกเองนะครับเนาะ
ตัวมันรุดจากรถไง
นอนลืมแรงอะ
เอารถก็ไปที่ก่อน
หน่อก็เหม็นหน่อลืม
หมดปีหมดจาดครับ
กำแหง
แรงเนาะ
ไปเลยไง
รถปลาไปนั่นน่ะ
เหมาะ
เออถ้าบอกโกนนี่
ผ่านสุด
หน้าขาเขา
ผ่านครับ
ยอด
ทำไม
เอาสำหรับวันนี้นะครับ
แต่ตีน
เจ้า
ขอบคุณ
ก็
อร่อยมาก
แฟนคลับที่มาติดตามนะครับ
ลองไปเยี่ยมกันเนอะเจ้า น้ำพริกไก่
ชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์
รถปลาไปก็ดี
ติดตามชีวิตคนบ้านนอกและช่องชีวิตคนนอก FC นะครับ
นี่รถได้อยู่เนาะ
ฮะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
เหมือนเดิมเลย
แต่เดี๋ยว